ไป โดนเติบพี่น้อง เกือบ ฮอดชั่วโมงพู้นแหล้วเนี่ย อาจเอาใหม่เนาะ ไอ้พวกข่อยใส่เตาฟู ข่อยไปซื้ออัน มาจาก พ่อค้า ขายต้ม หมูค่ะที่เพิ่นไปขายนำตลาดนัดน่ะ เพิ่นไปบ่รอดเพิ่นก็เลย เว้าขายให้ข่อยก็เลย ซื้อเพิ่นมา น้ำตาล1ช้อน ใส่รสดีนำเด้อพี่น้อง รสดีรสดี ต้องใส่หลาย จักหน่อยซ้ำ นี่น้ำมันหอย ก้าวโลดละ บ่ได้ตวงคือ คนอื่นดอก ก้าเอาแล้วก็ค่อยยังซีมค่อยยังเติมไปเรื่อยๆเอา น้ำปลา ปลาจัก2ช้อน เข้มข้นเหรอคะ ชิมชิมชิมซิมน้ำมัน โอ้ยมันก็ยังจืดๆอยู่ เอาอันนี้ก่อน เห็ด เฟียง เห็ดฟางลงก่อน ซื้อเห็ดเฟียงมา2ขีด 2ขีด25 บาทเนาะ25หรือ28บ่ ปกติเขาสิใส่พริกป่นเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้พริกป่นหมดแหม บ่มีคนคั่ว เอา อันนี้ใส่เลยมันจะได้เผ็ดๆพริก ประมาณ50 เม็ดนี่แหละอยู่หนูสวน มันสิได้ เผ็ด สิได้เผ็ดๆแซ่บๆ นะคะใส่กะเพราเลยกลิ่นมันจะได้ ตลบอบอวน ใส่กะเพรามัน ตัดข้าวแล้วก็กลิ่นมัน ใส่ใบกะเพรามันสิแซ่บกว่าใส่ใบ ผักชีเลื่อยเด้มันสิหอมแหม แต่กี้ผัวข้อยเพิ่นก็บ่นั่นดอก ถ้าตามสูตรก็ใส่ผักชีเลื่อย บอกว่าบ่เอานี่ล่ะ ดัดแปลง ใส่ใบกะเพรามันจะหอม หอมกะเพรา โอ๊บ น้ำปลาบ่พอพี่น้อง ใส่อีก น้ำมันหลายเนาะ ใส่น้ำปลา 5 ช้อนแล้วปะ ผงนัวกับน้ำตาล โอเคแล้วบัดนี้ เผ็ด แต่ว่ามันต้องมีพริกป่นแหม มันพริกป่นข่อยหมดแหม คนคั่วบ่หยุดงานจักเทื่อนี่ เพราะว่าข่อยคั่ว ข่อยคั่วบ่ได้แล้วข่อย โอ้ คันหน้าคันตาไปหมด ข่อยเลยบ่คั่ว ไว้ให้เพิ่นหยุดนั่นล่ะ เพิ่นหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์ เฮ็ดงาน อาทิตย์เว้นอาทิตย์ ขาดอิหยังวะ มะนาวนี่เนาะ เออ มันก็พอ มันก็ได้อะพี่น้อง ใส่อันนี้แล้วซิมเบิ่ง